มาแล้วครับ ISUZU โฟร์ วิล สภาพหนึ่งในร้อยนะครับ ตัวนี้เป็นปี เก้าสี่ เครื่อง สองจุดห้า นะครับ เกียร์ธรรมดา โฟร์ วิล ผมให้ราคาพิเศษเลยนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก๊อบรถบ้านนะครับ มี ISUZU โฟร์ วิล เครื่อง สองจุดห้า เกียร์ธรรมดา โฟร์ นะครับ มาแนะนำเสนอนะครับ รถสภาพสวยมากเลยนะครับ อ่ามาชมรถกันได้เลยนะครับ นี่บางๆเลยนะครับ บางๆเลยนะครับ สีสวยๆเลยนะครับ นี่ สีเกือบเต็มนะครับ นี่นะครับ สีเกือบเต็มนะครับ สีสวยมากนะครับ ISUZU โรดิโอนะครับ โฟร์ วิล นะครับ นี่สภาพยางนะครับหล่อๆเลยนะครับ พร้อมบรรทุกนะครับผม นี่สภาพยาง สีก็มีหนาเป็นบางจุดบ้างนะครับ แต่รถสวยนะครับ นี่แม็กเอเนอร์พร้อม นี่แม็กเอเนอร์พร้อมๆเลยนะครับ พร้อมบรรทุกเลยเลยนะครับมาดูสีฝั่งนี้เลยนะครับ โจ๊ะๆเลยนะครับ สีสวยมากนะครับ ฝั่งนี้ นี่นะครับ ยางเหมือนกันสี่เส้นเลยนะครับ ยางเหมือนกันสี่เส้นเลยนะครับมาดูภายในนะครับ นี่ภายใน ภายในก็จะประมาณนี้นะครับ นี่สายบรรทุกนะครับ สายเข้าไร่เข้าสวนนะครับ เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ นี่นะครับ เบาะแคบ นี่นะครับ เครื่องดีแอร์เย็นนะครับ นี่แผงข้างนะครับ สวยๆเลยนะครับ ภายใน มาดูห้องเครื่องเลยนะครับ นี่นะครับยางสี่เส้นเหมือนกันหมดเลยนะครับ มีฟรีล็อกให้ด้วยนะครับ มีฟรีล็อกให้ด้วยอ่าสภาพคานนะครับรถเดิมๆเลยนะครับ รถปีขนาดนี้นะครับ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับ ผมนี่สวยๆหล่อๆเลยนะครับ ห้องเครื่องสติกเกอร์อยู่ครบนะครับ นี่ดูช้าๆเลยนะครับ สวยมากนะครับ ตัวนี้เกียร์โฟใช้ได้ปกติ ภาษีอ่ารู้สึกว่าจะหกแปดนะครับ เดือนสิงหานะครับ นี่นะครับ เดือนสิงหานะครับอ่ะขอสตาร์ทฟังเครื่องหน่อยครับผมอ่าเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องนะครับ ดูเกียร์ด้วยนะครับ นี่อ่าฟังเสียงเครื่องเลยนะครับ นี่ครับ เครื่องสตาร์ทติดชึ่งเลยนะครับอ่าเครื่องสตาร์ทติดชึ่งเลย เดี๋ยวผมนะครับจะไอรอแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมจะชักอ่าที่วัดน้ำมันเครื่องนะครับ เครื่องไม่มีไอเลยนะครับ นี่นะครับ ไม่มีไอไม่มีควันเลยนะครับการันตีเรื่องเครื่องได้นะครับ ขับมาจากเชียงใหม่ครับผมคันนี้นะครับหล่อๆเลยนะครับ เครื่องเงียบๆเลยนะครับ เครื่องเงียบๆเลยนะครับ โอเค ดับเครื่องเลยนะครับ ตัวนี้นะครับรถของผมจอดอยู่ที่นนทบุรีนะครับ จอดอยู่ที่นนทบุรีตัวนี้ผมให้ราคานะครับหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันบาท เล่มชุดโอนพร้อมนะครับเล่มชุดโอนพร้อมเลยนะครับเกียร์ฟงเกียร์โฟใช้ได้ปกติแอร์เย็นนะครับ นะครับใครสนใจมาเอาได้เลยนะครับทักมาเบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ แปด เจ็ด สอง นะครับ ผมขอฝากกดติดตามในช่อง YouTube ก๊อบรถบ้านด้วยนะครับแล้วก็เพจก๊อบรถบ้านนะครับแล้วก็เฟซสุริยันมันชัยนะครับโอเคครับสวัสดีครับ